วิธีการใส่โค้ดอั่งเปาเพื่อรับเงินฟรีจากช่อง Free Money นะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปไลน์ของเรา เสร็จแล้วมาในหน้าหลักตรงนี้ หลังจากนั้นให้กดรูปคนที่เป็นเครื่องหมายบวก หลังจากนั้นให้เราทำการค้นหา ซึ่งช่องทางในการค้นหาเราจะค้นหาผ่าน ID นะคะ ID ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ @787XQZHA มีแอดนำหน้าด้วยนะ @787XQZHA เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายเพื่อที่จะทำการค้นหา พอเราทำการค้นหาเสร็จเราสามารถกดเพิ่มเพื่อนเข้าไปได้ พอเรากดเพิ่มเพื่อน เดี๋ยวระบบจะมีบอกนะคะว่าเราจะต้องทำยังไง หลายคนกดเข้ามาแล้วไม่ดูคลิปให้จบ กดมั่วๆหรือกดทักทาย กดแบบนี้ เขาจะขึ้นบอกนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับลิงก์อั่งเปาเพราะอะไร ให้เราอ่านตรงนี้นิดนึง เนี่ยค่ะ รายละเอียดจะอยู่ตรงนี้ให้เราเข้ามาอ่านแล้วทำความเข้าใจกันนิดนึง ส่วนใครที่ดูคลิปจบแล้วใส่โค้ดอั่งเปาถูกเวลาได้ เดี๋ยวลิงก์อั่งเปาเขาก็จะขึ้นแบบนี้ นี่ค่ะ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เรากดที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยพอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้นะคะ ในขั้นตอนถัดไปก็คือให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ใส่ให้มันถูกต้อง เสร็จแล้วกดที่คำว่าตกลงด้านล่างตรงนี้ได้เลย พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซองหนึ่งอัน แล้วก็ทำการกดเลือกซองเข้าไป เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะบอกนะคะว่าเราจะได้รับเงินกี่บาทตามนี้ ส่วนใครที่มาช้ามาไม่ทัน ระบบจะแจ้งนะคะว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นี่นะคะ ให้เราเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป ส่วนใครที่อยากจะเช็คว่าได้จริงไหม เราสามารถเข้ามาดูรายละเอียดด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาจะมีวันที่บอกแล้วก็จะมีจำนวนคนบอกอยู่ตรงนี้ เราสามารถเข้ามาเช็คได้นะคะ สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจก wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 15 เดือน 9 ปี 2024 แจกฟรีค่ะ ดูคลิปให้จบ ถ้าคุณดูคลิปจบ คุณจะไม่มีคำถามแบบที่ถามเมื่อวาน โค้ดอะไร เข้าไปใส่ตรงไหน กดแล้วไม่ตอบรับ โอ้ <laughs> เยอะนะ ดูคลิปให้จบนะคะ จะได้เข้าใจ วันนี้การแจกแอดไลน์เหมือนเดิม ไม่พูดพร่ำทำเพลง วันนี้เวลาที่สามารถรับ wallet ฟรีได้ก็คือ 22:05 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันนี้คือคำนี้นะคะ คำว่าขวดน้ำ บอกไปหมดทุกอย่างแล้ว ถ้ายังเถียงว่าไม่เห็นมีโค้ดอั่งเปาเลยมาแจกยังไงไม่เห็นบอกอะไรเลย ก็ด่ามาด่ากลับ ถามดีๆก็ตอบดีๆ ถามว่าไม่มีโค้ดก็จะบอกว่าในคลิปไม่บอกเหรอ ก็ตามนี้นะคะ ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ กดติดตามช่องไว้ ใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติม ดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้ ในการหาเงินออนไลน์มีหลายอย่าง ถ้าเรารับ wallet แล้วมันไม่ทันแบบเนี้ย ทำเองก็ได้ ทำเองมันก็น่าจะได้เงินเยอะกว่าที่นุชแจกประมาณนี้นะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ด้วย ใครได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ใครชอบกิจกรรมแบบนี้กดติดตามช่องไว้นะคะ